ช่างโจ้ครับเดี๋ยววันนี้เรามาเปลี่ยนโช้คฝาท้ายอีกคันหนึ่งที่มีเสียงดังในจังหวะสุดท้ายที่มันจะปิดลงเนาะ ก็ พี่เจ้าของรถก็เกรงว่ามันจะมีปัญหาอย่างที่ช่างบอกเนาะก็เริ่มมีรอยบ้าง นะรอยมันเริ่มอ้าออกแต่ว่า ไม่รู้จะมองเห็นกันหรือเปล่า กล้องมันก็ ไม่เห็น โฟกัสไม่ได้ สวัสดีครับหลังจากที่เราเปลี่ยน โช้คฝาท้ายไปแล้วเนาะเดี๋ยวก็ลองระบบเดิมเนื่องจากเป็นปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายเสียบใช้งานได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราลองกดปุ่มเปิดฝาท้ายจากในรถนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติแล้วก็ เสียงจะไม่มีแล้วนะครับอ่ะลองปิดจากในรถเนาะอันนี้จะปิดจากในรถนะครับ โอเคเดี๋ยวลองเปิดจากท้ายรถนะครับ ตอนแรกคือฝั่งด้านนี้มันมีเสียงดังเนาะแล้วมันก็ดัน อันนี้ก็จะเปิด ปิดได้แบบไม่มีเสียงดังแล้วเนาะเพื่อมันจะได้ไม่ไปดันกันไม่งั้น พอมันดันกันมากๆนานๆไปมันฝืด ฝาด้านบนที่มันจะเกิดปัญหาคือมันจะฉีกเนาะ ก็ลองไปสังเกต รถตัวเองดูนะครับ ถ้าอย่างของพี่เขาคันนี้ก็ด้านบนด้านหน้านี้มันก็จะเริ่มอ้าออกมานิดๆนะครับก็เลย พี่เขาก็เลยมาเปลี่ยนไว้ก่อนที่มันจะอ้ามากไปกว่านี้นะครับส่วนด้านนู้นไม่มีเสียงดังมันก็เลยไม่มีรอยฉีกอะไร ด้านนี้มีเสียงดัง มันก็เลยมีรอยอ้ามาเริ่มมีรอยอ้ามานิดนึงจากตำแหน่งด้านบนนี้นะครับก็ลองไปสังเกตรถ ตัวท่านเองดูก่อนนะครับ